สวัสดีครับ ตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็นการลงไม้ฟืนจากรถซาเล้งนะครับ ตอนนี้ไม้ก็ราคาตกนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องทำนะครับ เพราะฝนตกตัดยางไม่ได้ นั่นครับ รถดันขึ้นไปครับ เพื่อจะให้รถแมคโครไม่สูงขึ้น มืดหน่อยครับวันนี้ ทำเพื่อครอบครัวครับ ครอบครัวต้องมาก่อน ไม่ทำก็ไม่มี หมดแล้วก็ตัดยางต่อ ตอนนี้กิโลละ 60 กว่าสตางค์นะครับวันนี้ มีทุกแบบนะครับ ทุกรุ่น อันนี้อีซูซุ อีซูซุฟาสเตอร์แซด อันนี้ก็มาชั่งตาชั่งนะครับ แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่นะครับ ว่ารถทะเบียนอะไร อันนี้ก็แจ้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะชั่งน้ำหนักเสร็จก็กดกริ่ง เข้าไปลงไม้ กดกริ่งแล้วครับ เดี๋ยวไปลงไม้ครับ ลงไม้เสร็จกลับมาชั่งต่อนะครับ รถเปล่า บวกลบคูณหารได้เงินเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ว้าว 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 อันนี้คันใหม่ก็มีนะครับ รถใหม่ๆ ก็มีนะครับ ไม่ได้มีรถคันเก่าอย่างเดียว นี่ครับ ทำได้หมดนะครับ รถเก่ารถใหม่รถเล็ก ไม่มีปัญหาครับ อันนั้นบิ๊กเอ็มนะครับ บิ๊กเอ็ม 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 ซาเล้งจะเสร็จแล้วครับ ซาเล้ง ซาเล้งเสร็จแล้วนะครับ สุดท้าย ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับ เราต้องทำครับ เพื่อปากเพื่อท้องของลูกของเมียของครอบครัวของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยืนคุมอยู่นะครับ ใส่เสื้อดำๆ คาดลายนะครับ จัดการระเบียบนะครับ ของใหม่ไว้ตรงไหน ของเก่าอยู่ตรงไหน เอายังไงนะครับ วันนี้ชี้ได้หมดนะครับ ต้องจัดระเบียบนะครับ โอเคนะครับ